การรีวิวของเรานะครับไม่มีอวยและคันนี้ก็คือผมเป็นคนซื้อมาเองเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมดีบอกดีและถ้ามันไม่ดีผมก็จะบอกปัญหาเลยว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างคือเราไม่อวยตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บนบุรพาวิถีนะจะวิ่งเส้นลงใต้เดี๋ยวเราจะวิ่งวงแหวนรอบนอกแล้วก็ไปพระรามสองที่แรกที่เราจะชาร์จก็คือที่ฮับ EV ของปตทอยู่ที่หัวหินนะครับเหมือนกับในรอบที่แล้วเราจะลองดูว่าความเร็วตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบขับในความเร็วอ่าประมาณเนี้ยรถคันนี้จะกินแบตไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแล้วครับจุดแวะพักจุดที่หนึ่งเราวิ่งตรงจากชลบุรีตอนนี้เรามาถึงหัวหินก็คือเป็นฮับ EV ของปตทนะครับชาร์จจากชลบุรีก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จนมาถึงที่เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางทั้งหมดที่เราขับมาจากชลบุรี สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเราใช้เวลาไป สาม ชั่วโมงรถติดค่อนข้างเยอะเลยทำให้เราเสียเวลาเส้นวงแหวนรอบนอกแล้วก็ตรงเส้นพระรามสองเราใช้ความเร็วสูงพอสมควรตอนนี้เราถึงฮับแล้วครับเรามาดูกันว่าวันนี้คนชาร์จเยอะมากเราจะเจอ drop กระแสหรือเปล่านะวันนี้ข้อเสียของรถรุ่นนี้นะถ้าไปบางสถานีชาร์จสายชาร์จมันจะสั้นตัวที่ชาร์จอยู่ตรงกลางมันจะทำให้มันชาร์จไม่ถึงสายชาร์จจะไม่ถึงเราต้องถอยมาให้ชิดใต้สุดนี่คือข้อเสียของรถรุ่นนี้รถคันนี้มันสามารถรับไฟได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลวัตต์ตัวเครื่องนี้ไม่ถูก drop เลยก็คือจ่ายเข้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหก กิโลวัตต์ถือว่าสูงมากๆโอเคเยี่ยมมาก
สอบถามหน่อย
ต้องถามดูว่าไอ้เครื่องชาร์จตัวนั้นมันปรับกระแสลงได้ไหมเครื่องชาร์จ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์มันกินกระแสไฟทั้งหมด สามสิบสอง แอมป์ถ้าสมมติว่าบ้านพี่ใช้ไฟไปแล้ว ยี่สิบ บวกกับตัวเครื่องชาร์จไม่ใช่มิเตอร์มันจะไม่ไหวมันจะเกินถ้าพี่ใช้รถไฟฟ้าผมแนะนำว่าพี่ควรจะเปลี่ยน
เลิกเลิกเลิกพอพอ
ต่อไปจะอยู่ในช่วงที่สองก็คือจากประจวบคีรีขันธ์จะไปชุมพรหรือสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราจะขับความเร็วที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูว่าระยะทางจะเพิ่มมากขึ้นไหมแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขับได้ สามร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเราเซตทริปไว้อยู่ที่ศูนย์ละแล้วเรามาดูกันว่าระยะทางจะได้เท่าไหร่ ในกรณีที่มีรถจอดอีกฝั่งหนึ่งอะถ้าเป็นสถานีอื่นอาจจะไม่ถึงแต่สักพัก สายถึงครับ ชาร์จไปแล้ว สิบสอง นาทีดูกำลังไฟ หนึ่งร้อยแปด กิโลวัตต์ไม่แผ่วเลย เจ็ดจุดเก้า ราคาดีแรงแบตเตอรี่จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ จนไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไป สามสิบเจ็ด นาทีเนี่ยได้พลังงานมา ห้าจุดห้า อ่ะเรากลับมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละอ่าแต่ตอนแรกก็คือว่าเราขับมาได้ที่ สองร้อยหกสิบสาม กิโลเราใช้เวลาไป สาม ชั่วโมงเป๊ะๆเลยแล้วก็ตอนนี้เราชาร์จเป็นครั้งที่สองแล้วต่อไปเราอาจจะแวะชาร์จอีกหนึ่งครั้งอยู่ที่นครศรีธรรมราชอ่าอีกครั้งหนึ่งเราก็ถึงหาดใหญ่แล้วก็เท่ากับว่าทริปนี้เราน่าจะชาร์จประมาณสามครั้งก็ถึงแล้วโอเคไปไปกันต่อสังเกตได้ว่าถ้าเราขับประมาณสักหนึ่งร้อยเนี่ยทำให้ระยะทางมันขับได้มากกว่าจริงๆแล้วก็ตัวทริปที่มันบอกอยู่ตรงตัวกิโลนะที่ที่บอกอยู่ตรงหน้าจอตรงเนี้ยคือใกล้เคียงมากมันลดลงจากที่หน้าจอแสดงผลบอกเนี่ยลดลงไปสี่สิบกิโลก็ถือว่ายังใกล้เคียงแต่เราก็คิดว่าก็คงจะไม่ขับช้าแล้วเพราะว่ามันง่วงเพราะมันตรงยาวอย่างเดียวเราก็อาจจะต้องขับเร็วหน่อยเพราะว่ารถก็แรงอยู่แล้วมันไม่ใช่สไตล์เราอ่ะ ครั้งนี้เราชาร์จเป็นครั้งที่สามและเราก็จะไปจบอยู่ที่หาดใหญ่เราคำนวณระยะทางแล้วก็ถึงแน่นอนแบตเราเหลืออยู่ที่ห้าสิบกิโลถ้าไม่ใช่สถานีสปาร์คเราไม่กล้าทำผมพูดเลยเครื่องเนี้ยไว้ใจได้จริงๆเครื่องนี้นะคุณรู้หรือเปล่าว่าเครื่องยี่ห้ออะไรเครื่องตัวนี้นะคือคือเครื่องของ Autel ตั้งแต่ชาร์จมาไม่เคยมีปัญหาเลยสักครั้งสปาร์คเป็นสถานีชาร์จใหม่เราเลยกล้าทำแบบนี้แบตเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูดิดูจ่ายไฟเข้าไม่มีกั๊กจากนี้ก็อีกประมาณสองร้อยกว่ากิโลเราก็ถึงละตอนนี้เวลาสองทุ่มห้านาทีค่าใช้จ่ายการชาร์จตั้งแต่ที่เราเดินทางมาตั้งแต่ออกจากชลบุรีมาเลยเนาะชาร์จที่แรกก็คือปตท Hub Station อยู่แถวประจวบนะครับสี่ร้อยสองบาทที่ที่สองเป็นของสปาร์คสี่ร้อยสามสิบห้าบาทอ่าต่อไปที่ที่สามคิดว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากันอยู่ rate เดียวกันก็คือประมาณสี่ร้อยสามสิบบาทตีตัวเลขไปอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับจนไปถึงหาดใหญ่พอไปถึงหาดใหญ่เนี่ยเราก็ไปชาร์จที่บ้านเพื่อนฟรี <laughs> นี่ก็เป็นสรุปค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะครับในการเดินทางจากชลบุรีไปหาดใหญ่ในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ